ชนะขาดทุกแรงบันดาลใจ Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
สวัสดีครับ ผมกัปตันปีติพัฒน์คูตระกูลครับ ขณะนี้เรากำลังนั่งอยู่บนรถยนต์ Toyota Yaris ซึ่งกำลังวิ่งอยู่บนถนนด้วยความเร็วคงที่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สภาพอากาศภายนอกปลอดโปร่งดีครับ มีเมฆเล็กน้อย และคาดว่าจะถึงที่หมายในเวลา 1 ชั่วโมงครับ ขอให้ท่านผู้โดยสารคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย และปรับระดับเก้าอี้ให้ตรง ปิดอุปกรณ์สื่อสารและเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
อ้าวแบมมาปิดเพลงอิงทำไมเนี่ย กำลังฟังเพราะๆอยู่เลยอะ
เฮ้ยอิงขอโทษเราคิดว่าเราขับเครื่องบินอยู่อะ
โหอินมากไปป่ะเนี่ย
โอ้ย
แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ความฝันของแบมเป็นจริงแน่นอนนะเพราะว่ารายการ
อ่าฮะ
Toyota Drive in Love ของเราก็ไม่พลาดที่จะพาไปสถานที่สุดเจ๋งแน่นอน ซึ่งตอนนี้จะบอกว่ากำลังจะถึงแล้วด้วยนะที่ Flight Experience Bangkok แห่งนี้นั่นเอง
ใช่
อิงเชื่อว่าแบบต้อง
ครับ
in love แบบสุดๆแน่ๆเพราะว่าเขามีการจำลองสถานการณ์ให้เหมือนกับเราเป็นนักบินจริงๆเลยอะ
เฮ้ยเจ๋งมากๆเลยเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้แล้วอยู่ในลานจอดรถหาที่จอดก่อนนะ
อ๋ อ
สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะ อิงเริ่มต้นจากศูนย์บริการโตโยต้ากาญจนาเทพ ถนนพระราม 4 ที่ติดกับโรงพยาบาลเทพธารินทร์ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะให้มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนสีลม แล้วสังเกต BTS ศาลาแดง จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนคอนแวนต์ค่ะ ขับตรงเข้าไปอีกแค่นิดเดียวนะคะ และเลี้ยวซ้ายเข้าซอยแรก ก็จะเจออาคารสีบุญเรือง Flight Experience Bangkok ก็จะอยู่บริเวณชั้น G เลยค่ะ
ตอนนี้เราถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะกับที่นี่เลย
อ่าฮะ
Flight Experience Bangkok ที่ที่แบมเนี่ยสามารถกลายเป็นนักบินได้แค่เวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ครับ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ถูกต้อง
เจ๋งมากๆมันเป็นความฝันของเรามา20กว่าปีและจะทำสำเร็จภายในครึ่งชั่วโมงมาเราไปเป็นนักบินภายในครึ่งชั่วโมงกันดีกว่า
ได้ไป
กลับมาด้านอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาบินกันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
แอบ booking มาแล้วด้วย
โอเค60 นาทีใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วเป็นคนละครึ่งชั่วโมงเนาะ
คนละครึ่งชั่วโมงเนาะโอเคก็แพ็กเกจเราจะมีคร่าวๆนะครับก็จะมีตัวที่เราจองมาจะเป็น60
อ่าฮะครับผม ครับ
minute dual เนาะแบ่งบิน
อ่าฮะ
ค่ะ
คนละครึ่งชั่วโมงนะครับขั้นตอนต่อไปผมจะพาเข้าไป
อืม
brief ด้านในนะครับเป็นการโชว์นิดหน่อยว่าจะควบคุมเครื่องบินยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปุ่มตัวนี้หมุนไปแล้วมันได้อะไรทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเชิญด้านใน
ครับ
ได้
โอเค
ครับ
เลยค่ะ
ไปครับ
ครับผม
I got a closet filled up to the brim with the ghosts of my past and the skeletons, and I don't know why.
เดี๋ยวก่อนที่เราจะรับบีฟจากพี่บูมนะครับเดี๋ยวขอมานั่งพูดคุยกันนิดหนึ่ง
ครับ ได้เลย
อย่างแรกเลยนะคะ อยากทราบถึงที่มาที่ไปแล้วก็จุดเริ่มต้นนะคะของ Flight Experience Bangkok แห่งนี้ค่ะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2012 นะครับโดยคุณเอกภาส
ครับ
เตพกุลนะครับ คือเขาเล็งเห็นว่าการบินของบ้านเราเนี่ยนะครับ คือมีโอกาสค่อนข้างน้อยนะคราวนี้เราอยากให้ทุกคนเข้ามามีประสบการณ์กับการเข้ามาอยู่ในห้อง
อือฮึ
cockpit นะครับ หรือว่าห้องนักบินนั่นเอง ทีนี้เขาก็เลยมีความคิดว่าเราน่าเปิดให้คนไทยได้มีโอกาสเข้ามาเจออะไรแบบนี้นะครับ และได้ลองบินด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ทำมาทั้งหมดก็คือความตั้งใจของคุณเอกภาสนั่นเอง
อืม อะฮะ แล้ว Flight Simulator ของที่นี่นี่มีความพิเศษจากที่อื่นไงฮะ
ที่เราเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยนะครับที่เปิดให้ทุกคนได้ลองเข้ามามีใจรักอยากบินบินได้เลยหรือว่ากลัวการบินเราจะทำให้ดูว่ามันไม่ใช่เรื่องอันตรายเลยทุกคนสามารถบินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ อะฮะ อะฮะแล้ว Flight Simulator ที่นี่นี่มีกี่ Airport ให้เลือกอะครับ
ทางเราจะมีกว่า 24,000 สนามบินทั่วโลก
โอ้โฮ
ครับเยอะมากครับ
เยอะมาก
แล้วที่จะทำการ Flight Simulator นี่ของเครื่องบินรุ่นไหนครับ
ก็เป็น Boeing 737-800 NG ครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การ brief เราจะอธิบายคร่าวๆว่าทำไมถึงต้องเป็น 737-800 NG นะครับอยู่ในโซนหน้านะงั้นเดี๋ยวพร้อมไหมเรา
อ๋อ โอเค
brief กันเลยเนาะ
พร้อมครับโอเค
ได้ค่ะได้
ครับ
Too late, baby, there's no turning around. I got my hands in my pocket and my head in the cloud. This is how I do when I think.
เดี๋ยวใครบินก่อนดีเอ่ย
ใครบินก่อนเอาไงอิง
ให้แบมละกัน
เราบินก่อนเนาะ
ลุยไหมครับ
ลุยครับ
ลุยครับ
กลับมาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยอย่างโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 เป็นสมัยที่ 3 ค่ะสำหรับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้ช่วงต้นฤดูกาลจะออกสตาร์ทได้ไม่ดีนัก แต่พอผ่านกลางฤดูกาลไปแล้ว ทีมก็กลับเข้าสู่เส้นทางลุ้นแชมป์จนกระทั่งนัดสุดท้าย ที่ได้เปิดบ้านไอโมบายสเตเดียมรับการมาเยือนของเพื่อนตำรวจต่อหน้าแฟนบอลกว่า 30,000 คน และก็สามารถเฉือนชนะไปได้ 2-1 สามารถคว้าแชมป์อย่างเด็ดขาดชนิดที่ไม่ต้องสนผลการแข่งขันของคู่อื่นๆเลยค่ะ สร้างความสะใจให้กับแฟนบอลซอกกราวเป็นอย่างยิ่ง โดยพิธีมอบแชมป์ได้รับเกียรติจากดร.องอาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัด และคุณวิเชียรเอ็มประเสริฐสุขรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นประธานในพิธีมอบถ้วยแชมป์และเงินรางวัลอีก 10 ล้านบาท หลังจากนั้นก็เป็นพิธีฉลองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ซึ่งบรรดานักเตะพากันแห่ถ้วยแชมป์ไปรอบสนามท่ามกลางบรรยากาศของแฟนบอลสุดชื่นมื่นเลยทีเดียวค่ะ
ถ้ามีใจเล่นฟุตบอลและทีมที่เล่นฟุตบอล ด้วยใจแล้วด้วยมาตรฐานของฟุตบอลในที่สุดคุณจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับ แฟนบอลชาวไทยนะครับอย่าท้ออย่าถอยขอแต่เพียงคุณมีศรัทธาแล้วขอให้คุณมีความมุ่งมั่นเราเชื่อว่าบอลไทยจะดีกว่านี้แล้วจะเดินไปข้างหน้าได้ครับ
สูงสุดของไทย
เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีงาน Meet the Press Toyota Thai Premier League 2014 ขึ้นที่ห้องประชุมสุพัชลาไสยภายในสนามกีฬาแห่งชาติ พร้อมยังได้มีการจับสลากหางตั๋วผู้เข้าชม Toyota Thai Premier League 2014 ประจำเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนให้กับแฟนบอลผู้โชคดี รับรางวัลทองคำ1สลึงจำนวน 4 เส้น ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากคุณวรวีมะกูดี นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ดร.องอาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัด คุณรุ่งโรจน์ขันชลีผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนโตโยต้าฟุตบอลแอมบาสเดอร์เป็นผู้จับรางวัล และสำหรับรายชื่อผู้เข้าชมที่ได้รับรางวัลทองคำ1สลึงทั้ง 4 รางวัลมีดังนี้ค่ะ คุณพีรพงษ์อารามนิติกุล บัตรชมสโมสรสิงห์ท่าเรือ คุณไพบูลย์สุดสุข บัตรชมสโมสรสิงห์ท่าเรือ คุณสว่างผู้ทอง บัตรชมสโมสรสุพรรณบุรี FC คุณอารีพรพุ่มเงินพุ่มทอง บัตรชมสโมสรสุพรรณบุรี FC จากนั้นคุณรุ่งโรจน์ขันชลีผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ให้เกียรติจับรางวัลใหญ่ประจำปีจากหางบัตรเข้าชมโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2557 ซึ่งก็ได้แก่คุณเรวัตแก้วมงคลชัย บัตรชมสโมสรชัยนาท FC ได้รับรถยนต์โตโยต้ายาริสมูลค่า 599,000 บาทไปครองนอกจากนั้นคุณปิยพงษ์ผิวอ่อน โตโยต้าฟุตบอลแอมบาสเดอร์ยังได้ประกาศรางวัล โตโยต้า Monthly Awards รางวัลประจำเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2557 โดยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมได้แก่สุชาวนุชนุ่มจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รางวัลโค้ชยอดเยี่ยมได้แก่สมชายซับเพิ่มจากสโมสร TOTSC และก็มาถึงรางวัลประจำฤดูกาล 4 รางวัล ซึ่งก็ได้แก่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม Toyota MVP ได้แก่สุชาวนุชนุ่มจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รับรางวัลรถยนต์ Toyota Camry Hybrid มูลค่า 1,889,000 บาท รางวัลดาวซันโว Toyota Top Scorer ได้แก่เฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสจากสโมสรราชบุรีมิตรผล FC รับรางวัลรถยนต์ Toyota Prius มูลค่า 1,379,000 บาท รางวัลโค้ชยอดเยี่ยม Toyota Best Manager ได้แก่ มาซาฮิโร่ วาดะ จากสโมสรชลบุรี FC รับรางวัลรถยนต์ Toyota Altis มูลค่า 1,079,000 บาท และรางวัลทีมมารยาทยอดเยี่ยม Toyota Team Fair Play ได้แก่สโมสรสงขลายูไนเต็ด รับรางวัลรถยนต์ Toyota Hilux Vigo Champ มูลค่า 864,000 บาท จากนั้นคุณวรวีมะกูดี นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวสรุปภาพรวมของ Toyota Thai Premier League 2014 และปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะ
ยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาด มาพิสูจน์กันใครสุดยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
ชนะขาดทุกแรงบันดาลใจ Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
ตื่นเต้นครับ <chuckles> เพราะว่าบรรยากาศมันของจริงเลยอะมันทำให้ความรู้สึกมันตื่นเต้นเหมือนเราควบคุมเครื่องบินจริงๆอะ <chuckles>
โอเค ก็ก่อนอื่นเลยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Flight Experience Bangkok นะครับ
ครับ
ในเครื่องบินจำลองแบบ 737-800 NG นะครับ มาดูวิธีการบังคับเครื่องบินกันดีกว่านะครับ
ครับ
ตัวนี้เรียกว่า yoke นะครับ อุปกรณ์ตรงหน้าเลยนะครับใช้ต่อเมื่อเราอยู่บนฟ้านะครับ
ครับผม
แล้วก็เวลาดึงขึ้น nose up นะครับ จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็ nose down นะครับ
เหมือนในหนังเลย <laughs>
เหมือนในหนังเดะเลยครับผม ตัวนี้เรียกว่า MCP หรือ Mode Control Panel นะครับจะเสมือน
ครับ
Autopilot ของเครื่องบินนั่นเองนะครับเวลาที่เครื่องบินอยู่โหมด
ครับผม
Autopilot แล้วเนี่ย เวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะไม่เลี้ยวจากตรงนี้ละ
อือฮึ
เราจะเลี้ยวจากตรงนี้แทนนะครับแล้วหมุนขวา
ครับ
heading มันจะเลขเพิ่มใช่ไหมครับ เครื่องบินก็จะเลี้ยวไปตาม heading ที่เราตั้งเอาไว้
ครับ
ครับผมก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับผม
พร้อมเนาะ โอเค กดปุ่มนี้นะครับ
กับปุ่มนี้
ปุ่มนี้เป็นปุ่ม TOGA นะครับ
ครับ
โอเค พอ V1 ปุ๊บจะได้ยินเสียง rotate ให้เราดึงขึ้นนะ
ครับ
โอเค ดึงขึ้นได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เรา take off แล้วนะ เป็นไงครับ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ยังได้อยู่นะ
โอ้ย
ได้อยู่นะ
มันเยอะมากเลยครับเนี่ย
<laughs> นี้ต่อมาเราทำการลงจอดแล้วนะครับ
ครับ
หายใจลึกๆนะครับ ตอนช่วง phase ที่จะลงจอดเนี่ยเป็น phase ที่ยากที่สุดนะฮะ
ครับผม
โอเค พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะ โอเค เดี๋ยว landing gear down ให้ผมหน่อยครับ ครับผม โอเค แล้วก็ speed 160 ครับ ยกขึ้นเบาๆ ยกขึ้นเบาๆ โอเค วันนิ่มมาก ไม่มีเสียงเลย ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เราปลอดภัยแล้ว เรามาถึงที่เดิมแล้วนะฮะ
สุดยอดโอ้โหเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลย
สุดยอดฮะ บินดีมากนึกว่านักบินแฝงตัวมา
<laughs> โอ้โห
นะครับ
แบมยังไม่ยอมกลับนะคะ คือขอใส่เสื้อครบเซตแบบว่าเต็มที่แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองอยู่นะคะ
อิงรบกวนถอยหลังนิดนึงครับมันเข้าเฟรมฮะ
ตอนนี้นะคะอิงก็เข้ามาอยู่ในห้องของนักบินเรียบร้อยแล้วนะคะอิงเหลือบไปเห็นมีเสื้อของนักบินด้วยนะคะ เท่มากๆเดี๋ยวกัปตันอิงจะใส่เองนะคะ เมื่อกี้แบบไม่ได้ใส่
เป็นไงบ้างครับอิงเมื่อกี้ดูข้างนอก
โอ้โหตอนนี้คือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ พอได้มานั่งจริงๆแล้วรู้สึกสั่นไปหมดเลยค่ะ
สั่นด้วยสั่นเลยโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
โอเคได้ค่ะ
<laughs> ครับ โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โอเค โอเค rotate ยกขึ้นเบาๆยกค้างไว้ครับยกค้างไว้โอเคเยี่ยมมากทีนี้หมุน speed ให้ผมหน่อย230ครับ
โอ้โห คือตื่นเต้นมาก คือทุกอย่างจำลองได้เหมือนเป๊ะจริงๆนะคะ แล้วตอนนี้ยังสั่นอยู่เลย รู้สึกว่าเราคงทำผู้โดยสารข้างหลังเขาเมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันเซเซไปเซมา แต่ว่าพี่บูมคอยให้กำลังใจตลอด ก็รู้สึกโอเคขึ้นค่ะ ลงแล้วอ่ะ จะลงมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว โอเคนิ่มมากโอเคทีนี้ reverse thrust ครับตัวนี้ดึง เรียบร้อย
เย้ ถึงโดยสวัสดิภาพ
นี่ครับ
เป็นไงบ้างคะฝีมือของอิง
ก็ ยินดีด้วยครับ ดีเลยครับถือว่าบินดีเลยก็คือตามเป้าหมายเป๊ะนะครับความสูงก็สวิงไม่เกิน500คือดีมากนะครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่บูมมากเลยนะคะ ที่มาสานฝันแล้วก็มาสอนทั้งกัปตันอิงกัปตันแบมด้วยนะคะ คือวันนี้รู้สึกแบบมีความสุขมากๆจริงๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมยินดีครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกัปตันแบม
โอ้โห มองเห็นอนาคตตัวเองแล้วล่ะ
เหรอ
<laughs> อุ้ยสนุกมากอิงขอบคุณมากเลยที่พามาที่นี่ทำให้รู้สึกแบบ in love กับ Flight Experience มากเลย อิงอะเป็นไง
อิงก็ชอบนะ คือเป็นประสบการณ์ตื่นเต้นแล้วก็แปลกใหม่มากๆอิงไม่เคยแบบลองขับเครื่องบินหรือว่าอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินมาก่อน่เลย
ใช เหมือนกันตอนนี้ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไป in love กันที่ไหนอีกอิงต้องจัดให้แบบ in เลยนะ
แน่นอนรายการของเราพาไปสถานที่เจ๋งๆมันๆกันอยู่แล้ว
โอ้โหดีมากเลยครับสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ได้นะครับในรายการ Toyota Drive in Love ทาง M Channel ทุกอาทิตย์เลยครับ
ใช่แล้วนะคะอาทิตย์หน้าจะสนุกสนานขนาดไหนก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แปลเองไปส่งบ้าน
เหรอ
ตามมา
บินไปส่งเลยเหรอ
ใช่
แล้วยาริสอ่ะเอาทิ้งไว้นี่เหรอ
เฮ้ยมีได้ห้ามทิ้งยาริส
<laughs> โอเคกลับด้วยรถแล้วกันนะ
<laughs> โอเคไป ด้วยยาริส
สำหรับใครที่อยากมาร่วมประสบการณ์การบินจำลองกับ Flight Experience Toyota Drive in Love เรามีสิทธิพิเศษให้ครับ เพียงแค่ติดต่อมาที่เบอร์ 0849302112 รับไปเลยคูปองส่วนลดสำหรับเล่นเครื่องเล่น Flight Simulator จำนวน 25 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ รีบๆโทรกันเข้ามานะครับ